เจริญพรคณะอาจารย์โรงเรียนดีศรีตำบล ผู้นำแสงสว่างแห่งธรรมสู่นักเรียนสู่เยาวชน และสู่ชุมชนทุกๆท่านนะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงความสำเร็จของการพัฒนาศีลธรรมในโรงเรียนในชุมชนของท่าน บุคคลกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นสัญลักษณ์หรือสัญญาณแห่งความสำเร็จ บุคคลกลุ่มนั้น เราจะเรียกท่านว่าครูแกนนำครูแกนนำจะเป็นใครจะมีความสำคัญอย่างไรจะมีบทบาทต่อความสำเร็จในการพัฒนาศีลธรรมเนี่ยมาติดตามดูว่าครูแกนนำเป็นอะไรกันบ้างนะ วันนี้จะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักครูแกนนำนะ ครูแกนนำ ผู้เป็นแกนบุญของชุมชนนะเมื่อเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้อบรมแล้วเนี่ย เราจะไม่หยุดแค่การอบรม การ จบกันที่นี่เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำสิ่งที่กลับไปใช้ให้เกิดผลต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเราเปลี่ยนแปลงนักเรียนของเราเปลี่ยนแปลงโรงเรียนเราชุมชนเราให้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้ต้องมีการทำงานอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นครูแกนนำนี่แหละจะเป็นผู้ที่จะขับเคลื่อนสิ่งนี้นะครูแกนนำคือใครหมายถึงอะไรนะครูแกนนำก็คือข้าราชการครูนี่แหละในโรงเรียนดีศรีตำบลก็คือทุกท่านนี่แหละนะที่ได้รับฉันทามติจากเพื่อนคณะครูด้วยกันเสนอชื่อนะ หรือให้การยอมรับก็คือมีการเสนอชื่อและทุกคนโหวตยอมรับนะและก็ได้รับความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาคือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะอันนี้คือครูแกนนำนะ ในโรงเรียนดีศรีตำบลแต่ละโรงเรียนเนี่ยควรจะมีการคัดเลือกครูแกนนำให้ได้โรงเรียนละ3ท่าน1โรงเรียนคัดเลือก3ท่านนะโดยท่านแรกที่มี คะแนนสูงสุดหรือทุกคนเห็นว่าเหมาะสมนะถือว่าเป็นหัวหน้าทีมครูแกนนำจะทำหน้าที่เป็นแกนหลักนะแกนหลักอีก2ท่านคือท่านที่2และที่3เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย ความสำคัญของครูแกนนำนะความสำเร็จของการพัฒนาศีลธรรมทั้งในโรงเรียนและในชุมชนเนี่ยจึงต้องอาศัยครูแกนนำเป็นแกนสำคัญเพราะครูแกนนำเนี่ยจะเป็นผู้ทำหน้าที่การประสานในฐานะ เลขานุการของคณะกรรมการพัฒนาศีลธรรมประจำตำบลเนื่องด้วยคณะกรรมการเนี่ยมาจาก ภาคส่วนต่างๆหลายส่วนงานครูแกนนำจะเป็นเลขาในการเชื่อมประสานนะ และเป็นผู้ที่นำโครงการกิจกรรมต่างๆในโครงการของโรงเรียนดีศรีตำบลไปผลักดันให้เกิดการปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสนอให้คณะกรรมการพัฒนาศีลธรรมประจำตำบลพิจารณารายละเอียดในการดำเนินงานการสนับสนุนต่างๆนะตัวอย่างนะเช่นจัดตั้งคณะทำงานในด้านต่างๆ ทีมติดตามประเมินผลการจัดหางบประมาณวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเป็นต้นและก็จะต้องจัดทำรายงานผลงานของการดำเนินการเสนอหน่วยเหนือหรือผู้บังคับบัญชาด้วยนะ การคัดเลือกครูแกนนำนะให้คณะครูแต่ละโรงเรียนประชุมหารือเพื่อคัดเลือกครูที่จะได้รับเกียรติเป็นครูแกนนำโดยได้รับความเห็นชอบจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยในชั้นสุดท้ายนะ ให้ครูแต่ละท่านนะโดยรูปแบบนะ ให้ครูแต่ละท่านเสนอชื่อครู3ท่านโดยเขียนใส่ในกระดาษนะแล้วส่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนรวบรวมหรือถ้าท่านติดภารกิจก็ให้ครูอาวุโสเนี่ยเป็นผู้รวบรวมคะแนนจากนั้นก็ทำการนับรายชื่อครูแกนนำแต่ละท่านที่รับการเสนอชื่อเรียงระดับรายชื่อครูแกนนำตามจำนวนผู้เสนอชื่อจากมากที่สุดนะลำดับลงมาให้ครูที่รับการเสนอชื่อมากที่สุดและเจ้าตัวสมัครใจเป็นครูแกนนำของโรงเรียนให้ครูที่ได้คะแนนรองลงมา2ท่านและเจ้าตัวสมัครใจเป็นครูแกนนำผู้ช่วยนะ บทบาทและหน้าที่ของครูแกนนำนะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครูแกนนำจะทำหน้าที่เป็นเลขานุการของคณะกรรมการพัฒนาศีลธรรมประจำตำบลรับผิดชอบในการประสานงานดูแลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมด้านการพัฒนาศีลธรรมในโรงเรียนดีศรีตำบลนะซึ่งโครงการหลักตอนนี้มีมาแล้ว3โครงการคือโครงการเด็กดีศรีตำบลโครงการปฏิบัติธรรมโรงเรียนดีศรีตำบลโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนและรับผิดชอบการประสานงานดูแลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมด้านการพัฒนาศีลธรรมอื่นๆตามที่คณะกรรมการพัฒนาศีลธรรมประจำตำบลมอบหมายนะอันนี้คือประสานงานและช่วยขับเคลื่อน การพัฒนาครูแกนนำเนี่ยหลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นครูแกนนำแล้วจะได้รับโอกาสพิเศษในการพัฒนาก็คือได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมพิเศษนะต่อเนื่องเลยเพื่อศึกษาธรรมะเพิ่มเติมและได้รับการอบรมในการทำหน้าที่ครูแกนนำอีกนะเข้าสู่อบรมพิเศษเลยนะ รายละเอียดภารกิจของครูแกนนำในโครงการต่างๆจะได้กำหนดหรือระบุไว้ในโครงการนั้นๆชัดเจนว่าครูแกนนำจะต้องทำอะไรนะเพราะนั้นจะมีโครงการอะไรก็จะมีคู่มือที่โครงการนั้นซึ่งจะได้นำเสนอต่อไปในโครงการอบรมครูแกนนำซึ่งครูแกนนำจะได้มีโอกาสมาอบรมร่วมกันทั่วประเทศเลยนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าท่านที่ได้รับ ฉันทามติจากเพื่อนๆ ท่านเองจะเป็นแกนหลักนะในการนำความสำเร็จในการนำความสุขนำแสงสว่างแห่งธรรมไปสู่โรงเรียนของท่านไปสู่เยาวชนของท่านไปสู่ชุมชนของท่านนะเพราะฉะนั้นสันติสุขสันติภาพความสว่างไสวแห่งธรรมจะบังเกิดขึ้นกระจรกระจายไปทั่วทุกโรงเรียนทั่วทุกชุมชนทั่วทุกครอบครัวได้ก็อาศัยครูแกนนำนี่แหละเป็นผู้เชื่อมประสานเป็นผู้ขับเคลื่อนนะเพราะนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้รับการมอบหมายการคัดเลือกการไว้วางใจจากเพื่อนๆครูจากท่านผู้บริหารเนี่ยให้ภาคภูมิใจนะแล้วเราจะได้มาทำหน้าที่ให้ทุกคนได้รับความสุขได้รับความสว่างไสวแห่งจิตใจและชีวิตของเราชีวิตของคนที่เรารักชุมชนของเราเนี่ยก็จะมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนั้นสันติสุขที่แท้จริงจะบังเกิดขึ้นเมื่อมีครูแกนนำทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์อย่างเต็มที่นะเพราะฉะนั้นก็จะขออนุโมทนากับครูแกนนำที่จะได้รับการมอบหมายให้ทำหน้าที่นะและครูทุกๆท่านที่จะได้ร่วมทำหน้าที่พร้อมกับครูแกนนำด้วยให้สันติสุขสันติภาพบังเกิดขึ้นอย่างแท้จริงสว่างไสวไปทั่วทั้งโรงเรียนชุมชนและทุกๆแห่งเลยนะขออนุโมทนากับทุกๆท่านในโอกาสนี้ให้มีความสุขความสำเร็จความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆท่านเลยนะ